เครียดทีไรโรคกระเพาะกำเริบทุกที มีโรคแบบนี้จริงๆด้วยเหรอ แล้วจะมีวิธีการจัดการแก้ไขได้อย่างไร มาฟังได้ในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการหมอยามาตอบ ใครเคยได้ยินโรคเครียดลงกระเพาะบ้าง หรือใครเคยเป็นประสบพบเจอบ้างนะคะ เวลาที่เครียดขึ้นมาทีไรเนี่ย รู้สึกเลยค่ะว่ามีอาการปวดท้อง มีอาการแสบท้อง หรือว่าโรคกระเพาะกำเริบทุกที หรือบางทีรู้สึกได้แม้กระทั่งว่าพอเครียดปุ๊บกรดในกระเพาะหลั่งจอกออกมาเลย จะขอบอกว่าในทางการแพทย์นั้นนะคะ ก็มีโรคนี้อยู่จริงๆค่ะ ซึ่งมันมีกลไกที่อธิบายได้ทางวิทยาศาสตร์การแพทย์จริงๆค่ะ สาเหตุที่มีภาวะโรคกระเพาะกำเริบหลังจากที่มีอาการเครียดนะคะ หรือว่าช่วงไหนที่เครียดมากๆ รักษากินยายังไงโรคกระเพาะก็ไม่หายนะคะ เกิดจากหลายๆกลไกด้วยกันค่ะกลไกแรกนะคะก็คือระบบประสาทซิมพาเทติกนั้นทำงานค่ะ หลังจากที่เรามีภาวะเครียดนะคะ ซึ่งระบบประสาทซิมพาเทติกนั้นเป็นระบบประสาทอัตโนมัตินะคะ ก็จะไปกระตุ้นให้น้ำย่อยให้กรดในกระเพาะนั้นหลั่งออกมามากผิดปกติค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อในกระเพาะมีกรดมากจนเกินไปนะคะ ก็มีโอกาสที่จะทำให้กรดในกระเพาะนั้นกัดที่เยื่อบุกระเพาะอาหารได้นะคะ ซึ่งกลไกนี้ต้องมาร่วมกันกับข้อที่สองค่ะ ซึ่งข้อที่สองก็คือการที่เวลาที่เราเครียดจะมีการหลั่งฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ชื่อว่าคอร์ติซอลนะคะ ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความเครียดนี่แหละนะคะ พอฮอร์โมนตัวนี้หลั่งออกมาก็จะทำให้ความสามารถในการสร้างเมือกหรือว่าพวกมิวคัสต่างๆนั้นลดลงนะคะ ซึ่งเมือกในกระเพาะนั้นนะคะ จะเป็นตัวที่คอยปกป้องไม่ให้กรดในกระเพาะนั้นทำลายเยื่อบุผิวของกระเพาะได้นะคะ พอเมือกนั้นลดลงนะคะ ก็มีโอกาสที่จะทำให้กรดที่หลั่งออกมามากจนเกินไปเนี่ยไปทำลายผิวของกระเพาะนะคะ ก็เลยทำให้เกิดแผลหรือว่าทำให้เกิดการระคายเคืองขึ้นมา แล้วก็เลยทำให้มีอาการโรคกระเพาะกำเริบได้ค่ะ ข้อที่สามนะคะเวลาที่เราเครียดเนี่ย อย่างที่บอกก็คือประสาทซิมพาเทติกนั้นทำงานเยอะนะคะ การที่เลือดจะไหลเวียนไปเลี้ยงบริเวณอวัยวะที่ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ เช่นกระเพาะ มันก็เลยลดลงนะคะ พอเลือดไหลเวียนลดลงนะคะ ก็จะทำให้ออกซิเจนหรือพวกสารอาหารที่ดีๆมีประโยชน์นะคะ ไปที่กระเพาะนั้นลดลงแผลที่เกิดขึ้นในกระเพาะนั้นก็เลยจะหายช้าค่ะ ข้อที่สี่นะคะ จะเป็นเรื่องของพฤติกรรมค่ะ ที่สัมพันธ์กับภาวะความเครียดนะคะ เช่นในคนที่มีภาวะความเครียดแล้วก็ชอบสูบบุหรี่อยู่แล้วเนี่ย ก็จะสูบบุหรี่มากขึ้นนะคะ พอสูบบุหรี่มากขึ้นก็สัมพันธ์กับโรคกระเพาะเช่นเดียวกัน หรือบางคนก็ดื่มเหล้านะคะ ดื่มเหล้าก็จะทำให้ยิ่งระคายเคืองกระเพาะมากขึ้นนะคะ รวมไปถึงในคนที่เครียดนะคะ จะมีพฤติกรรมการทานอาหารที่ไม่เป็นเวลานะคะ หรือไม่ทานเลยนะคะ ก็ยิ่งส่งเสริมทำให้ โรคกระเพาะนั้นเป็นได้มากขึ้นค่ะ สรุปก็คือความเครียดนั้นทำให้เกิดโรคกระเพาะได้นะคะ หรือว่าคนที่เป็นโรคกระเพาะอยู่แล้วก็จะกำเริบขึ้นมาได้ค่ะ มีความสัมพันธ์อย่างชัดเจน มีกลไกที่ชัดเจนค่ะ แล้วเราจะทำยังไงนะคะ ในภาวะที่เราเกิดความเครียดเกิดขึ้น แล้วเรามีโรคกระเพาะอยู่แล้ว หรือว่าเวลาเครียดทีไรเนี่ยเป็นกระเพาะทุกทีนะคะ เราจะจัดการแก้ไขป้องกันยังไง เดี๋ยวมาฟังต่อค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็ต้องกลับไปดูที่สาเหตุค่ะ ว่าอะไรกระตุ้นทำให้โรคกระเพาะกำเริบขึ้นมานะคะ นั่นก็คือความเครียดค่ะ ดังนั้นเราก็เลยต้องมาจัดการเจ้าตัวความเครียดเนี่ยแหละค่ะ ว่าจะทำยังไงให้ไม่มีความเครียดหรือเครียดน้อยที่สุดนะคะ วิธีการกำจัดความเครียดก็ยกตัวอย่างนะคะ ซึ่งแต่ละคนอาจจะเอาไปใช้ได้ไม่เหมือนกัน หรือว่าใครอาจจะมีวิธีการในการจำกัดความเครียดแตกต่างกันไปนะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ขอยกตัวอย่างให้ฟังละกันค่ะ วิธีแรกนะคะก็คือฝึกสมาธิค่ะ อาจจะเป็นการหายใจเข้าออกกำหนดลมหายใจนะคะ หรือบางคนไม่ชอบนั่งสมาธิก็อาจจะไปฝึกโยคะค่ะ ซึ่งการฝึกโยคะก็จะทำให้เรากำหนดลมหายใจได้เหมือนกัน ซึ่งการหายใจที่ถูกวิธีอ่ะ มันก็จะช่วยลดความเครียดลงได้ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นวิธีการฝึกให้ร่างกายผ่อนคลายนะคะ ลดการทำงานของซิมพาเทติกลงนะคะ ให้พาราซิมนั้นทำงานได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ อย่างที่สองนะคะ อาจจะเป็นการพยายามจัดการเวลาให้เหมาะสมค่ะ การจัดการเวลาที่ดีนั้นก็จะทำให้ความเร่งรีบของงาน ซึ่งก็จะนำมาซึ่งความเครียดนั้นทำให้ลดลงได้ค่ะ ต่อมานะคะ การออกกำลังกายอย่างเหมาะสม อันนี้ก็จะช่วยทำให้ความเครียดลดลงได้ค่ะ เพราะว่าการออกกำลังกายอย่างเหมาะสมนั้นนะคะ จะทำให้มีฮอร์โมนเอนโดรฟินหลั่งออกมาค่ะ ซึ่งมันก็จะต่อต้านกันกับฮอร์โมนคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนแห่งความเครียดนั่นเองค่ะ และอีกวิธีหนึ่งอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ ก็คือการพูดคุยกับคนอื่นเพื่อระบายความเครียดนะคะ อย่างน้อยก็จะเป็นการระบายความรู้สึกที่มีหรือความเครียดที่เราเก็บกักไว้อยู่ให้คนอื่นฟังนะคะ ถึงแม้ว่าบางทีเขาอาจจะไม่ได้แนะนำว่าเราจะต้องหาวิธีการจัดการอะไรยังไงนะคะ แต่ว่าการที่มีคนรับฟังเราอะค่ะ มันก็เป็นการระบายความเครียดได้วิธีหนึ่งเลยค่ะ และนอกจากการที่จะไปพยายามควบคุมความเครียดแล้วนะคะ ในเรื่องของการดูแลกระเพาะอาหารของเราอันนี้ก็สำคัญค่ะ โดยเฉพาะในคนที่มีโรคกระเพาะอยู่แล้ว หรือว่าเป็นกระเพาะกำเริบบ่อยๆนะคะ การปรับเปลี่ยนวิธีการกินนะคะ ก็จะช่วยทำให้อาการโรคกระเพาะนั้นดีขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ ก็คืองดทานอาหารรสจัด งดอาหารรสเปรี้ยว หรือผลไม้น้ำผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวนะคะ รวมไปถึงพวกอาหารมันๆต่างๆนะคะ ที่มีไขมันสูง ซึ่งมันจะย่อยยาก แล้วก็ จะทำให้มีการหลั่งกรดมากขึ้น หรือว่าไปกระตุ้นทำให้เกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อได้นะคะและในคนที่สูบบุหรี่เป็นประจำ ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ หรือมักจะมีพฤติกรรมการใช้สิ่งเหล่านี้เวลาที่มีความเครียดนะคะ แนะนำว่าควรที่จะหลีกเลี่ยงค่ะ เพราะว่านิโคตินแล้วก็แอลกอฮอล์นั้นนะคะ จะไปทำให้การสร้างเมือกในกระเพาะอาหารนั้นลดลงได้นะคะ พอเมือกลดลงก็มีโอกาสที่จะทำให้กรดไปทำลายเยื่อบุกระเพาะได้มากขึ้นค่ะ อย่างที่สามก็ควรที่จะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ เพราะว่าการนอนหลับให้เพียงพอนั้นนอกจากจะลดความเครียดได้แล้วนะคะ ยังทำให้พวกแผลต่างๆที่เกิดขึ้นได้รับการซ่อมแซมอย่างเหมาะสมนะคะ แผลในกระเพาะนั้นก็จะหายได้เร็วขึ้นค่ะ และถ้าเป็นเยอะจริงๆนะคะ หรือว่าเป็นทุกครั้งที่เครียดเลย แล้วก็ในช่วงนั้นยังไม่สามารถจัดการความเครียดได้นะคะ หรือว่ามีโรคกระเพาะเรื้อรังมานานแล้ว อันนี้การใช้ยาก็ควรที่จะจำเป็นต้องใช้ละค่ะ จะใช้ยาอะไรบ้างนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของโรคกระเพาะโดยตรงนะคะ อันนี้ก็แนะนำว่าควรที่จะได้รับยาที่ไปยับยั้งการหลั่งกรดนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ยากลุ่ม proton pump inhibitor นะคะ เช่น โอเมพราโซล ไลโซพราโซล อะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะ หรือว่าอาจจะทานร่วมกับยาที่ไปช่วยในการปกป้องป้องกันเยื่อบุกระเพาะจากกรดนะคะ ยกตัวอย่างเช่นซูคราเฟตค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับโรคเครียดลงกระเพาะนะคะ หรือว่าเครียดทีไรโรคกระเพาะถามหาทุกทีเลยนะคะ หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะคะ ที่ประสบพบเจอปัญหานี้อยู่นะคะ ถ้าใครเคยเป็นก็ลองเล่าแชร์ประสบการณ์ในคอมเมนต์ได้นะคะ แล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการหมอยามาตอบจนจบคลิปนะคะ ถ้าท่านใดชอบเนื้อหาของเรา อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง ให้ช่องบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกใน YouTube เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆ ตอนใหม่ๆของเรานะคะ และท่านใดที่ต้องการติดตามคอนเทนต์อื่นๆของพวกเราสามารถติดตามได้ที่ทางเพจ Facebook บัณฑิตกายภาพ จะมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับสุขภาพมาอัปเดตให้ท่านได้ทราบก่อนใครเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด See First ให้ด้วยนะคะ รวมไปถึงท่านที่ชอบเล่น TikTok สามารถกดติดตามเราได้แล้วทางบัณฑิตกายภาพใน TikTok นะคะ และท่านใดที่ใช้ ไลน์ สามารถกดเป็นเพื่อนกับเราได้ที่ แอทบัณฑิตฟิสิโอ ซึ่งก็สามารถติดตามคอนเทนต์ที่เป็นคลิปวิดีโอของพวกเราได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ